สวัสดีครับอยู่กับผมครับผมสมหมาย ชาแนล์ครับพี่น้อง วันนี้วัดสนวนนะพี่น้อง นี่ฮะ ทีมงานอังเปาปะทะทีมงานอภินันท์ภาพยนตร์ครับ ระบบเสียงประดิษฐ์เจริญซาวครับผมอภินันท์นะ นี่ฮะ ใช้ระบบเสียงประดิษฐ์เจริญซาว power หน้าทองครับผม ในทีมงานอภินันท์ภาพยนตร์นะ แห่งจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้พบกับทีมงานอังเปาครับผมฝั่งโน้นนะ อังเปาอยู่เป็นคืนที่4ครับผมนะ แต่อภินันท์มาคืนแรกครับผม วัดสนวนในครับพี่น้องวันนี้ มีโอกาสมาเก็บภาพให้พี่น้องได้ชมครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยละกันครับผม ขอบคุณผู้ติดตามด้วยครับ 1,000 กว่าท่านนะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูครับทีมงานอังเปามูวี่ครับผม แห่งอำเภอห้วยราชครับผม วันนี้ฟังเพลงสาวเหล่ครับผมนะเพลงสาวเหล่เพราะๆนะพร้อมกับดูหนังกลางแปลงไปด้วยแล้วกัน นะ ระบบไฟแสงสีครับผมวันนี้จัดเต็มนะเต็มระบบเต็มรูปแบบนะของอังเปาครับผม แล้วก็ตู้เบสก็เป็น BV 18 นิ้วนะ6 ดอกเสียงกลาง 4 ตู้ครับผมตู้ละ2 ดอกนะ วันนี้ก็ลงจอ 12 เมตรครับผม ตอนนี้อภินันท์นะผมเปิดเพลงครับนะ อภินันท์กำลังลองเสียงเพลงอยู่ครับผม งานวัดสนวนในนะครับมีนะ เกือบทุกวันนะผม แต่เป็นงานแก้บนนะผม เมื่อวานนี้ก็เป็น New BM จากอำเภอนางรองนะปะทะกับอังเปาครับผม วันนี้ก็จะเป็นทีมงานอภินันท์นะบิ๊กจุกของเรา ปะทะกับทีมงานอังเปาครับผม2 คืน 4 จอครับพี่น้อง วันนี้ก็พาชมบรรยากาศรวมๆนะ เดี๋ยวพาไปชมระบบ power ของทีมงานนะพี่อ่างเปาครับผม นะเกใช้ power ตัวใหม่ครับผม เป็นตัวใดนั้นนะฮะเดี๋ยวพาไปชมครับผม
โอ้ไปเรียนเถอะเชื่อเถอะมันเป็นสำคัญเป็นดีเราไม่ว่างเราว่างไปช่วยเขา
นี่ครับผม ตัว power Vortex ครับผม Vortex นะ สองแท่นนะผมเสียงกลาง SAE นะ
เสาร์อาทิตย์
ไปงาน
ก็แล้วเจอวันอาทิตย์นี่นะ
นี่ครับผม
วันเสาร์อาจจะเป็นบ่าย 3บ่าย 4ใช่ไหมเรา วันอาทิตย์
นี่เป็นระบบเสียงของพี่อังเปานะครับผมอังเปามูวี่นะอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง
เอามาตั้งในวันที่ไปเตะบอลเลยเดี๋ยวค่อยไปกินเตะบอลสัก4 โมง
นี่ฮะ
แสดงว่า เออ แน่นอน ผมเมียผมนี่ไม่ได้หรอกเพราะว่า แต่เมียคนนี้เขาแต่เมียผมน่ะผมไปหาให้เขากิน ผมไปไหนกันเถอะ